สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราจะมาพูดถึงการออกคำพยากรณ์โดยลูกเต๋าพยากรณ์นะครับ ลูกเต๋าพยากรณ์ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ ต้นปีเนี่ยครับ คือเราอะครับ ผลิตลูกเต๋าโลหะออกมา ยี่สิบ ชุด แล้วก็มีคนสั่งจองไปแล้ว ก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะครับ เพื่อจะเป็นสะพานบุญนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นสะพานบุญไปทำลูกเต๋าให้กับคนพิการทางสายตา เพราะว่าณตอนนี้ก่อนนะ ว่าเราจะไปสอนวันที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ถ้าเขาไม่หยุดเรื่องโควิดก่อน เอาเป็นว่าเรายังคงจะต้องไปสอน เดี๋ยวยังไงอะครับ ตอนที่เราไปสอนเราจะไลฟ์ถ่ายทอดสดให้คุณได้ดูว่า เวลาเราสอนน่ะ สอนยังไง สอนคนพิการทางสายตา ทำไมเขาถึงเข้าใจ แล้วก็ที่สำคัญ รุ่นแรกที่เราไปสอนเมื่อเมษาปีที่แล้ว เขาก็ได้นำไปใช้เกิดมรรคเกิดผลหลายท่าน หนึ่งในนั้นก็คือคุณช้าง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เขาสร้างกลุ่มขึ้นมาเลยนะ เท่าที่คุณสุทัศน์เล่าให้ผมฟังว่า อยู่น่าจะอยู่นครสวรรค์หรืออยู่พิษณุโลกเนี่ยครับ ก็ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ เขาใช้ลูกเต๋าพยากรณ์ในการออกคำพยากรณ์ ทำไมถึงต้องใช้ลูกเต๋าล่ะครับ ลูกเต๋าอะครับ แทนดวงดาว ดวงดาวบนฟากฟ้า เกิดมาก่อนเรา และที่สำคัญนะครับ คนสมัยโบราณโบราณนะครับ เขาชอบมองว่า อ้าว ดาวเทพองค์นั้นมาจุติ พระโอรส ดาวเทพองค์นั้น โอ้ย เด่นสง่างาม แม้กระทั่งคนจีนเนี่ยครับ เขาจะเชื่อมั่นในดวงดาวมากๆ ใครเคยได้ฟังขงเบ้งบ้าง ตอนที่เขากำลังจะเสียชีวิตเลยครับ ศัตรูจะมาทำลายเขา เขาก็มองดวงดาวแล้ว โอ้ ดาวพระศุกร์ มันเริ่มจะหลีหลีดับดับดับ ศัตรูก็เห็นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าก๊กเหล่านั้นเขาจะไม่มีชินแส จะไม่มีนักพยากรณ์นะ ทุกก๊กทุกเหล่าในตำนานเนี่ยมีนักพยากรณ์ทั้งนั้นแหละ ต่อให้เกี่ยวกับพลตงพลตะ ก็มีนักพยากรณ์นะครับ ต่อประเทศไทยก็เหมือนกัน ก็ต้องมีนักพยากรณ์ ใครดูหนังจักรจักรวงวงบ้าง อ้าว ท่านพราหมณ์ว่ายังไง โหรว่าไง ดังนั้น ศาสตร์แห่งความเชื่อ จะเป็นโหราศาสตร์ จะเป็นลูกเต๋าพยากรณ์ จะเป็นไพ่ยิปซี จะเป็นธูป จะเป็นขันน้ำมุง น้ำมนต์ ขยำกระดงกระดาษ ขยำใบบงใบไม้ นกจิบ มีหมด ขออย่างเดียว ขอให้คุณชำนาญ ทุกอย่างสามารถออกมาเป็นคำพยากรณ์ได้ทั้งสิ้น เดี๋ยววันหลังนะครับ ผมจะทำกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมา เอาเป็นว่าไลฟ์สดดีกว่า สอนเกี่ยวกับ การความฝัน ความฝัน เพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ อาจารย์ดูลอตเตอรี่ให้หน่อย มันแปลว่าเลขอะไรบ้าง แล้วเขาก็ไปคำนวณเนาะ เขาจะบอกว่าตีก็อะไรอยู่ เขาก็ไปดูดาวว่า อ๋อ เสือโคร่งปีนี้เป็นดาวเสาร์ วัวเป็นดาวพระศุกร์เลขหก ดาวเสาร์เลขเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก โอ้โห มีดาวระยิบระยับ เขาเอากันอย่างนั้นเลยนะ งวดที่แล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์ เต็มเต็มเลย ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> เล่าสู่กันฟังเนาะ เรามาเริ่มคำพยากรณ์สัปดาห์ <laughs> เรามาออกคำพยากรณ์กันครับ สำหรับราศีพิจิก ประจำวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัน ก็คือเป็นช่วงที่สองนั่นเองนะครับได้เลขสามกับเลขแปดนะ แปลว่าเร่งรีบกระทำ เลขสามก็แปลว่าลม ลมแบบฟิวนะครับ ส่วนราหูแปลว่าลมหมุน ลมพายุเอาไปทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าสองลมอยู่ด้วยกัน เป็นคู่ธาตุ เป็นคู่พ่อลูกกัน แปลว่าทำอะไร เร่งรีบทำ ฉิบหายไปว่า มันต้องสำเร็จตายเป็นตาย ลุย กล้าได้กล้าเสีย คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณกล้าและลุยให้ถูกที่ถูกทางถูกจังหวะ นั่นแหละคือโอกาสทองของคุณจะไปสมัครงานตอนนี้ เอาเลย เอาเต็มที่ มีกี่บงกี่ใบเข้าไปดูเลยว่ามีกี่ที่จะต้องไปสมัครวันนี้ ลุยเต็มที่คุณมีโอกาสสำเร็จเร็วไวกว่าคนอื่น เลขแปด สำทับลงไปหน่อยแปลว่าไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอด เลขสามแปลว่ากล้าขยัน ผมทำได้ครับ ผมทำได้ครับนาย รับผมเถอะครับ เชื่อผม ผมทำสำเร็จมาเยอะแล้วครับ เอาความกล้า เอาความบ้าบิ่นเข้าว่า แต่ทำในสิ่งที่ดีก่อนนะ ผมต้องบอก และที่สำคัญสำหรับใครที่มีงานประจำอยู่แล้วครับ เร่งรีบทำงานนั้น และจะเสร็จไวสมความมุ่งมา่ สำหรับคนโสด จะจีบใครจะชอบใคร ลุยเต็มที่ในช่วงนี้ เอาความ กล้าเข้าไป มารับมาส่งทุกวันให้เห็นหน้าคุณทุกวัน คุณมีโอกาสได้หัวใจดวงน้อยๆของเขา ส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว สามแปดแปดสาม แปลว่า อืม ที่รัก ไปเที่ยวกันไหมอ่ะ ไปจิบ ไปดื่ม ไปช้อปปิ้ง ไปแบบใช้เงินใช้ทอง ไปแบบ ไปแบบไม่ต้องคิดอ่ะ ถามเสร็จปุ๊บไปเลย ถามเสร็จปุ๊บไปเลย ไม่ต้องวางแผน เอาเดี๋ยวนั้น <laughs> เอาเดี๋ยวนั้น คือตั้งใจเดี๋ยวนั้น ลุยเดี๋ยวนั้น จูงมือกันไปเที่ยวเดี๋ยวนั้นนั่นเอง แต่ใส่แมสด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงแรงช่วงหนึ่งสำหรับโควิดพอสมควร และถ้าเกิดใครจะไปทำบุญทำกุศล ผมบอกแล้วว่าเลขแปด แปลว่าเทพเจ้าไฉชิงเอี๊ยะ แปลว่าพระราหู แปลว่าพระพิฆเนศวร แปลว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ลงท้ายด้วยมหาราช เราศรัทธาพระองค์ไหนก็ไปสักการะบูชาพระองค์นั้น ส่วนพระอังคารแปลว่าพระขันธกุมาร เทพนาจา ไซอิ๋ว แล้วก็ พญาวิชัยดาบหัก เราก็ไป ไหว้ไปสักการะบูชา ถ้าเกิดเราจะไปไหว้เลขสาม ก็คือ ตระกูลกำลังดาวกับทุกอย่าง หกดอกธูปหกเทียนหก ดอกไม้หก อุ้ยขอโทษนะ ถ้าเกิดเราจะไปไหว้ดาวพระอังคาร ทุกอย่าง แปดอย่างหมดเลย แต่ถ้าเกิดเราจะไหว้พระราหู ทุกอย่างต้องสิบสอง เขาเรียกว่ากำลังของดวงดาว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง ที่สำคัญ เร่งรีบทำเข้าไว้นะ ขับรถช้าก็พอ มาดูกันต่อครับ สำหรับชาวราศีธนูนะ ได้เลขแปดกับเลขสี่แปลว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์ ใครทำอะไรก็รู้สึกโอ้ยเอ็งทำได้จริงหรือเปล่า แน่จริงหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า ก็ชอบพิสูจน์คนอื่น ในดีมีเสียในเสียมีดี ถ้าเราเป็นแม่คงแม่ค้าเนี่ย พี่ลองทำดูไหมอ่ะ อันเนี้ยผมทำแบบยังไงก็สำเร็จ ยังไงก็ใช่ พี่ลองซื้อไปดูสิ เรียกว่าพิสูจน์ พิสูจน์กับตัวเองด้วย แต่ถ้าเกิด เรานะครับ ไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าให้ระวังคำพูดคำจาของตัวเอง เพราะอะไร ถ้าเกิดเราทำไม่ได้จริงเนี่ย จะลำบาก สี่แปด แปลว่าพูด แล้วทำให้คนอื่นไม่ชอบใจ ระวังคำพูดคำจา สี่แปด แปลว่าเอกสาร คุณจะไปสมัครงาน เอกสารต้องเพียบ ต้องพร้อม ต้องเป๊ะ เขียนอะไรต้องดูดีๆ เช็คตัวเองให้ดี เอกสารเพียบพร้อมครบสมบูรณ์แบบหรือไม่ แต่ถ้าเกิดใครจะไปประมูลประมูลงานอะไรต่างๆ คุณต้องแข่งขันกับเขามากมายเยอะแยะ และขาดไม่ได้เลย คุณจะถูกพิสูจน์ว่าทำได้ไหม งานชิ้นนี้คุณจะประมูลทำได้จริงหรือเปล่า ต้องแข่งขันเขาพอสมควร ส่วนเรื่องของคนที่มีคู่แล้ว ให้ระวังคำพูดคำจา ระวังพูดไม่เข้าหูคนอยู่ในครอบครัว ถ้าเกิดเรารู้ ก็เก็บปากเก็บคำยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ อยู่ด้วยกันมาแล้ว หนักก็ต้องทน เบาก็ต้องรับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดใครจะไปทำบุญ ในช่วงปีใหม่ ดาวพระพุธ แปลว่าพระแม่คงคา หรือฤาษีที่เขานุ่งชุดเสือ แล้วก็ไปสักการะบูชาในสิ่งนั้นๆ ส่วนพระราหูเลขแปดผมบอกไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง ก็ลองย้อนกลับไปดูสักนิดสักหน่อยดูเนาะ แต่เด็กใครๆมีหนังสือลูกเต๋าพยากรณ์ก็เปิดไปดูเลยสิ พระราหูผมเขียนว่ามีอะไรบ้าง เลขแปดแปลว่าอะไร แปลว่ายังไง แปลว่าที่ไหน ถวายอะไรบ้าง ของคาว เหล้ายาปลาปิ้ง มีอะไรบ้าง ทิศอันเป็นมงคลมีอะไรบ้าง เพื่อจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา และที่สำคัญมาสายโหรวิศวะแล้ว สี่แปดแปดสี่ เป็นคู่ศัตรูกัน แปลว่าไม่ดี อาจารย์ มีวิธีแก้ไหม มีสองแนวทางเช่นเคย นั่นคือการหาค่ากลางของดวงดาว เลขสี่กับเลขแปดมีค่ากลางสองอย่าง ที่เรียกว่าจะมากลมกล่อมให้สองสิ่งนี้จากผ่อนหนักเป็นเบา หนึ่ง คือดาวพระจันทร์ สมมุติว่าเราจะไปสมัครงาน สมมติว่าเราอ่ะนอนกับคู่ครองเรา หรือเราอยากนอนหลับฝันดี ทิศจันทร์คือทิศตะวันออก ให้เรานะครับ หันศีรษะไปทางทิศตะวันออก หรือบ่ายหน้าวันนี้จะไปสมัครงาน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก่อน ค่อยออกจากบ้าน หรือเดินไปถึงหน้าออฟฟิศจะไปสมัครงานที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สมมุติเฉยๆนะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เราค่อยก้าวเข้าไปในเคหสถานของเขา ทิศที่สองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ คือทิศพระเสาร์ เราเลือกเอาเลยว่าสองทิศเนี้ยเราตาเปล่าเราอะสบายอกสบายใจทางทิศไหน เช่นเคยบ้านบางคนนะบางครั้งทิศตะวันออกอาจจะติดประตูห้องน้ำก็ได้ ติดห้องส้วมก็ได้ มันก็เหลืออยู่ทิศเดียวคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ลองดูนะ ลองไปวัดทิศตัวเองดู นั่นแหละคือ การที่เรา รู้ดวงดาว เราจะได้ประยุกต์ใช้ เวลาเรามีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพเบา สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาโดยการบ่ายหน้าไปทิศมงคล คือค่ากลางของดวงดาวนั่นเอง เรามาดูกันต่อครับสำหรับชาวราศีมังกร ก็ยังเป็นอีกหนึ่งราศี ที่ยังมีความที่ต้อง เหนื่อยอยู่พอสมควร แต่ความเหนื่อยหน่ายของเขาก็เต็มไปด้วยความสำเร็จเช่นกัน ได้เลขห้ากับหลุมยุบ แปลว่า คุณในเรื่องดี ในดีมีเสีย ในเสียมีดี คุณมีโอกาสได้ มรดก ได้ ของเก่า ได้ของมีค่า ได้ของโบราณ หรือแม้กระทั่งว่าเราไปรื้อค้นตามซอกตามมุมต่างๆ หรือไปดูที่ว่า สมุดบัญชีเนี่ย เราอะเงินเราเดินสะพัดไหม มันอาจจะซุกซ่อนไว้ อาจจะมีเงินมีทองเก็บอยู่ในสมุดบัญชีนั้นก็ได้ คุณอาจจะมีโอกาสได้เงิน บางครั้งด้วยเพศวัยอายุหรือว่า สถานะหรือฐานะของคุณ คุณมีฐานะมาก คุณอาจจะได้บ้านช่องห้องหอหรือที่ดิน แต่ถ้าเกิดคุณมีฐานะน้อย คุณอาจจะได้ โอ้ย ลืมไป ว่าซุกทองอยู่ไว้ตรงนี้ โอ้ย ลืมไปว่าซุกเงินไว้ตรงนี้นั่นเอง มีโอกาสนั่นคือข้อดี ข้อดีอีกข้อหนึ่งตามมา แปลว่า คุณสามารถหยั่งรู้ในโลกจิตวิญญาณ สามารถระลึกถึงอะไรที่แบบโอ้ ไม่ต้องถึงชาติที่แล้วเนาะ เราอะครับ บนบานศาลกล่าวไว้ตรงเนี้ย จะไปแก้ดีไหม จะไปแก้ยังไง นึกขึ้นได้ ว่าแล้ว ทำไมอะ รู้สึกมันไม่ค่อยดีเลยปีแล้ว ที่ไหนได้ ไปบนไว้ เราก็ไปแก้บนบานศาลกล่าวนั่นซะ ไปจุดธูปจุดเทียนถ้าเกิดใครไม่อยากไปเพราะเป็นโควิด ก็จุดธูปกลางแจ้ง จุดธูปมาตรฐาน สิบหก ดอกก็ได้ หรือ หนึ่งร้อยแปด ดอกดีที่สุดเพราะอะไร ทุกซอกทุกซอยทุกมุม หนึ่งดอกให้นั้น หนึ่งดอกให้นี้ หนึ่งนี่ หนึ่งดอกให้ผีให้เทวดาให้พูดผีปีศาจ ให้โลกจิตวิญญาณ ให้ครูบาอาจารย์เข้าถึงจุดธูปร้อยแปดดอก จะได้มาเป็นสักขีพยานเนาะเจ้าค่ะ ตอนเนี้ย ลูกจำไปแล้วว่าไปบนบานศาลกล่าวเขาไว้ ห้าศูนย์เนี่ย อย่าลงทันลูกนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวลูกถวายเหล้า ถวายเป็ด ถวายไก่ตามความที่เราสามารถหาได้ก่อน นั่นคือข้อดี ข้อเสีย ระวังเป็นโรคกระเพาะ ระวังเป็นโรคหัวใจ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสาเหตุ หาสาเหตุไม่เจอ นั่นแหละคือข้อเสีย และสิ่งสุดท้าย ถ้าเกิดเราจะไปไหว้ อาจารย์ ห้าศูนย์ น่ะไหว้ที่ไหนดี ห้า ไหว้พระพรหม ไหว้ครูบาอาจารย์ ไหว้คุณพ่อคุณแม่ ศูนย์ ไหว้โลกเบื้องล่างเหมือนเดิม ท่านท้าวเวสสุวรรณ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เจ้าไข่ ตระกูลตัวเอง ป้ายบรรพชน หรือพญายมราช นิยบาล หอคอย เจตคุป อุตคุป พระอุปคุป ก็ไปไหว้ไปขอพร เพราะอะไร ท่านให้โชคคุณในช่วงนี้เหมือนกัน นะ อะไรดี ลุยเต็มที่ช้าไม่ได้ นอกนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีหมดเลย จะไปสมัครงาน ไปที่เก่าๆ ไปที่ที่คนอื่นน่ะสมัครไม่ได้ ไปที่นั้น ยกตัวอย่างบริษัท Apple เอาหน้าคนไปสมัครเยอะแยะมากมายไม่ได้ ไปตรงนั้นแหละ คุณมีโอกาสได้ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ จะไปจีบสาว เอาอายุมากกว่าน้อย นั่นเอง <laughs> เท่านี้พอเนาะ มาดูกันต่อครับ สำหรับชาวราศีกุม บางครั้งก็จะหลุดอะไรไปบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ หลุดก็คือไม่อยากจะชี้นำให้คนไม่ดี เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับ จริงอยู่ว่าถ้าเกิดคุณรู้โหราศาสตร์มาก มันก็มีอะไรเขาเรียกว่าทริกกี้อะครับ หรือว่าพลิกแพลงจนแบบไม่ถูกเรื่องไม่ถูกรอย มันคือสาย สายบุญก็มีที่มาเรียนกับเราเนาะ สายสีเทาก็มี เราก็ไม่อยากจะไปเอ็นเอียงอะไรมากมาย เพราะว่ามันเป็นการออกพยากรณ์โดยรวม แต่ถ้าเกิดออกส่วนตัวเราก็จะพูดให้ฟัง เล่าให้ฟัง ได้เลขหนึ่งกับเลขสอง เลขสอง เลขหนึ่ง แปลว่า คุณในช่วงนี้อาจจะเย่อหยิ่งจองหอง หรืออาจจะแบบโอ้โหทำอะไรอาทิตย์แปลว่างาน อาทิตย์แปลว่ายศศักดิ์หลักฐานบ้านช่องห้องหอ คุณอาจจะเต็มที่เต็มที่ แต่พอคุณปล่อยวางคุณโยนทิ้งอะครับ โยนไปเลยไม่สนใจไปทำอย่างอื่นต่ออารมณ์แบบเนี้ย แล้วก็เรียกว่าบางครั้งใครพูดอะอาจจะไม่ถูกหู อาจจะไม่ถูกอารมณ์ อาจจะไม่สบอารมณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หนึ่ง สอง เขาจะบอกว่าต้องระวังนิดนึงนะ ต้องใจเย็นๆ ถ้าเกิดเรารู้ว่าโอ๊ยเราทำงานสำเร็จแล้ว เดินไปที่นู้น เหลือบมามองนิดนึงไว้ว่าเฮ้ยมันขาดมันเกินอะไรหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราต้องดูแลและต้องเอาใจใส่ เพราะอะไรรู้ไหม บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่สำเร็จในเร็ววันหรอก หรือสำเร็จแล้วมันอาจต้องมาเช็คหน่อยซิ มาเช็คหน่อยซิ นั่นเอง สำหรับใครที่ไปสมัครงาน คุณมีโอกาสได้งานสมความมุ่งมั่นปรารถนา ใครที่จะไป เปิดธุรกิจ เปิดห้างร้านอะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสสำเร็จ แต่คุณต้องดูแลเอาใจใส่ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเปิดเสร็จแล้วไปทำอย่างอื่นต่ออย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดูแลให้มันเสร็จเรียบร้อยจริงๆจังๆ ปล่อยวางได้แล้วค่อยไปเริ่มอย่างอื่นใหม่ ส่วนใครจะไปจีบทรงจีบสาวจีบนงจีบหนุ่มอะไรก็แต่ คนคนนั้นเขาจะมีเกียรติมีชื่อเสียง แต่อาจจะไม่ได้ดูแลคุณเต็มที่เท่านั้นเอง ส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้คู่ครองของคุณอาจจะทำงานจะแบบหามรุ่มหามค่ำมากไป ถ้าเกิดคุณรู้ก็ดูแลเอาใจใส่กันซึ่งกันและกันเนาะ ในดี ถือว่าดีมาก ในเสียคืออาจจะมองข้ามอะไรเล็กๆน้อยๆไปบ้างเท่านั้นเอง เรามาดูกันต่อครับสำหรับชาวราศีมีนซึ่งเป็นราศีสุดท้ายในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะ โชคดีในปีใหม่นี้นะครับ แปดสองสองแปด แปลว่าเป็นที่ชื่นชมยินดี แปลว่าทำอะไรก็มีเสน่ห์ ทำอะไรก็มีผลประโยชน์ สมมุติว่าเราจะไปสมัครงาน เราต้องไปบอกเขาว่าถ้าเกิดเขารับคุณไปอ่ะจะได้อะไรจากคุณ ไม่ขาดทุนแน่นอน รับผมไป ผมจะทำนู่นทำนี่ให้คุณ ออกดอกออกผล นานับประการ นี่แหละคือจุดเด่นของคุณในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดใครมีงานประจำอยู่แล้ว หรือกำลังจะมองหางานใหม่ๆเกิดขึ้น คุณก็มีโอกาสได้งานใหม่เช่นกัน ส่วนงานประจำ คุณอาจจะมีเสน่ห์มากในที่ทำงาน คุณอาจจะเป็นที่ชื่นชมยินดีในที่นั้นๆ ส่วนในกรณีที่ใครอยากลงทุนธุรกิจ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของคุณ ถ้าเกิดคุณมีทรัพย์น้อย ก็ลองมองหาหุ้นส่วนคู่ครองคนใกล้ชิดใครก็ตามที่ชอบในตัวคุณ หรือเชื่อมั่นในตัวคุณ ลองดูซิ ผมจะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนู่นมาทำร่วมกันไหม หรือไปทางว่าอันนี้เป็นงานบุญนะ มาทำด้วยกันไหม สมมติว่าผมจะทำลูกเต๋าพยากรณ์เนี่ย ผมก็บอกบุญกับทุกคนเลยว่า อ้าว ผมกำลังทำหนังสือเล่มนี้มานะ ใครอะครับ สนใจหนังสือเล่มนี้ครับ เป็นสะพานบุญร่วมกันนะ คุณจะได้ช่วยเหลือคนพิการทางสายตา คุณจะได้ช่วยอาจารย์ที่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันนั่นแหละ ไม่ได้อะไรที่แบบ ได้มาเปล่าๆนั่นเอง ก็ลองดูนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งราศีที่ดีมากๆ และถ้าเกิดใครโสด คุณมีโอกาสพบรักกับคนน่ารัก มีเสน่ห์ หล่อพอสมควร แล้วก็ใครที่มีคู่ครองแล้ว ผมเชื่อว่าคู่ครองของคุณในช่วงนี้จะเอาใจใส่คุณ จะแต่งตัวเป็น จะรู้จักการดูแล จะรู้จักเป็นผู้ให้ จะรู้จักพูด จะรู้จักคุย จะยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดอยากจะชักชวนนำพากันไปทำบุญทำกุศล เลขแปดคือดาวพระราหูบอกไปแล้วว่าไปไหว้ทิศนงทิศไหนเนาะ เลขสองคือดาวจันทร์ เวลาไปไหว้ ไปไหว้พระแม่ต่างๆ หรือไปไหว้ ให้มีดอกไม้ติดตัวไปด้วย สมมติว่าเราจะไปไหว้สิ่งมงคลต่างๆ ถือดอกบัวไปสักสิบห้าดอก โอ้ถ้ามันเยอะเกินไป บางคนโอ้อาจารย์เยอะเกินไปหรือเปล่า ช่วงนี้หายาก เตรียมดอกบัวไปหนึ่งดอกก็ได้ สามดอกก็ได้ จะได้เป็นมงคล แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน เราคิดสิ่งใดอะครับ ระลึกถึงสิ่งดีๆ และสิ่งดีอะครับ จะดลจิตดลใจให้คุณประสบความสำเร็จทุกประการ นี่ก็คือราศีมีน เรื่องราวดีๆ ก็ได้รับรู้รับชมรับทราบไปแล้ว ปีใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะ หมั่นทำบุญทำกุศล ทำบุญนับครั้ง ไม่ได้รับจำนวนเงิน มีมาก ก็ทำตามโอกาส ทำตามกำลังทรัพย์ มีน้อย เงินหนึ่งบาทก็มีค่าสำหรับคุณ เทวดาเขาก็เห็นนะครับว่าคุณทำจริง นั่นแหละ เวลาคุณคิดสิ่งใด ท่านจะได้พรกับคุณ วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ